อย่างธุรกิจเนี่ยไม่ว่าเล็กหรือใหญ่เนี่ยมันเริ่มที่ mindset ก่อนเขายกตัวอย่างครับเป็น social commerce แล้วกันคนทักแชทเข้ามา ถ้ามี mindset ว่าทุกๆการแชทต้องมีการเก็บข้อมูล เช่นกรอกเข้ามาชื่อผู้หญิงผู้ชายกรอกเข้ามาสนใจเรื่องอะไรบ้าง อันนั้นคือกระบวนการที่มองว่าเป็น mindset ถามว่าต้องใช้เครื่องมืออะไรที่เสียตังค์ไหมเพราะถือว่าธุรกิจของคุณมันเล็กมากคนทักแชทมาวันละไม่เกิน100คุณยัง manual ได้ไหม Google Sheet อะแทบจะไม่ต้องมี cost เลยเพราะพวกนี้มันมีเป็น free tool อยู่แล้วพวกนี้ผมมองเลยว่ามันเริ่มจาก mindset ก่อน
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Catalyst Talk นะครับ รายการ Talk ดีๆสำหรับเพื่อนๆชาวสตาร์ทอัพนั่นเองนะครับ รายการ Catalyst Talk นะครับเราจะมาพูดคุยกันแบบสบายๆ แต่ว่าอัดแน่นกันด้วยสาระนะครับ โดยในรายการนี้นะครับก็สนับสนุนโดย KATALYST by KBank นะครับเพื่อนสนิทชาวสตาร์ทอัพครับ ทุกวันนี้นะครับปฏิเสธไม่ได้ว่าทุกธุรกิจนะครับจำเป็นที่จะต้องรู้ถึงข้อมูล Insight ของลูกค้านะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเราก็จะมาพูดคุยกันในเรื่องของ Insight ของ Customer นะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะ โดยในวันนี้ครับผมมีแขกรับเชิญท่านหนึ่งนะที่จะมาให้ความรู้กับเราในเรื่องนี้นะครับ นั่นก็คือคุณต่อณัฐกรรัตนชัยสิทธิ์นะครับ CEO จาก Predictive นั่นเองนะครับ สวัสดีครับคุณต่อครับ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นนะอยากให้คุณต่อแนะนำตัว แล้วก็พูดถึงตัว Predictive ด้วยนะฮะว่าคืออะไรทำอะไรอยู่บ้างครับ
บริษัท Predictive เราเป็นบริษัทเรียกว่าเป็น Tech Consult แล้วกันนะครับ ที่ทำเรื่องเกี่ยวกับ Data Analytics นะครับทำเรื่องเกี่ยวกับการเข้าใจลูกค้านะครับการทำ Customer Experience นะครับการเข้าใจลูกค้าด้วยการใช้ข้อมูลเนี่ยครับซึ่งการใช้ข้อมูลเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากๆ เป็น core value เลยว่าตอนที่เราจะเข้าใจลูกค้ากระบวนการของลูกค้า หรือว่า customer journey ของลูกค้าเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างเนี่ยเราจะต้องมีการเก็บข้อมูลนะครับสิ่งสำคัญคือเราจะเก็บข้อมูลอย่างไรให้มีประสิทธิภาพ หลายๆองค์กรอาจจะมองว่ามีข้อมูลเยอะมาก แต่อาจจะยังไม่ได้มีข้อมูลที่เรียกว่า customer data เนี่ย customer data ก็คือเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้เราสามารถเข้าใจ insight ของลูกค้าได้หมดนะครับว่าเขามีความต้องการอะไรบ้าง สิ่งที่เขาขาดอยู่คืออะไรบ้าง
โอเค ทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องของ customer insight กันดีกว่านะว่าไหนๆคุณต่อพูดถึงเรื่องนี้มาแล้วนะในช่วงครึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยคุณต่อคิดว่าพฤติกรรมของลูกค้าหรือว่า
ครับ ครับ
insight ของลูกค้าเนี่ย
ครับ
มันเป็นยังไงบ้างอะ
คือผมเห็นแต่ละ sector เนี่ย ถ้าเกิดเราดูนะครับเรามีลูกค้าหลายหลากหลาย sector มากเลย ก็คือแทบจะทุกอุตสาหกรรมเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าแต่ละ sector เนี่ย มันก็จะมีกลุ่มลูกค้าที่ มีการซื้อซ้ำ และมีกลุ่มลูกค้าที่เข้ามาซื้อเป็น one time เพราะฉะนั้นเราต้องมาดูว่าตอนที่เราสามารถดึงกลุ่มลูกค้าเข้ามาเนี่ย เราสามารถประเมิน spending เขาได้ไหม หรือว่าเขาจะมีโอกาสมาซื้อซ้ำไหม พวกนี้ครับสิ่งหนึ่งที่เราต้องมองเลยว่า เขากำลังมีพฤติกรรมอย่างไรบ้าง ทุกธุรกิจจะเป็นอย่างนั้นหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องมานั่งดูเลยว่าตอนนี้ฐานลูกค้าที่เราดึงเข้ามาเนี่ย purchasing เขา power เขาขนาดไหน ซึ่งแน่นอนมันก็จะมีกลุ่มที่บางกลุ่มสูงขึ้น
อา
มาซื้อซ้ำมากยิ่งขึ้น
อา
บางกลุ่มอาจจะซื้อ ลดน้อยลงด้วยเหมือนกันนะครับยกตัวอย่างนะครับ
อา
อดีตเราบอกว่าใน quarter 4ปีที่แล้ว หรือ quarter 3ปีที่แล้ว เราดึงลูกค้ามาด้วยกลุ่มที่ สนใจเฉพาะลดราคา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 อย่างเดียว
อืม
แนวโน้มแน่นอนครับว่า พอกลุ่มที่กำลังมองหาเรื่องของ saving ตรงนี้
นะฮะ
พอจะมาอยู่ใน quarter 1 quarter 2เริ่มละ
อืม
อำนาจในการซื้อของเขา อาจจะน้อยลง
อืมอืมๆเพราะว่าเขาก็จะมองหาแต่ของที่ลดราคาแบบนี้ใช่ไหมอืม
หรือว่า ถูกต้องหรือว่าเป็นกลุ่มที่เรามองเลยว่าเราสามารถ segment ไปในช่วง 2 ปีช่วง November 2 ปีที่แล้ว
อืม
ช่วงนั้นยังจำได้ใช่ไหมว่าเป็นอะไร ช่วงคริปโต
อ่าเป็น คริปโต <chuckles> ครับ
คริปโตขึ้นราคาแบบน่าจะเป็นจุดที่สูงที่สุด
อา
ซึ่งแน่นอนว่าไอ้พวกนั้นมันก็จะมีกลุ่ม user ที่เป็นกลุ่มที่ spending ได้เยอะมากมีเงินจะซื้อ
อา
gadget จะซื้ออะไรต่างๆ นานาได้หมดเลย
ฮะ
ถ้าเรามาดูว่าถ้าเกิดเรา attract คนกลุ่มพวกนั้นเข้ามาในช่วงเวลานั้น
อืม
แล้วตอนนี้ถ้าเกิดพอร์ตของเขามันมีปัญหา
อืม
spending power เขาก็ลดลง
ใช่
เพราะฉะนั้นผมมองว่าในเชิงของการ customer insight เนี่ยต้องบอกเลยครับว่ามันขึ้นอยู่กับกลยุทธ์ ที่เราดึงคนเข้ามาณเวลาไหน
อ๋อ
แล้วเข้ามาเป็นอย่างไรบ้าง
อืมๆโอเคก็คือคุณต่อกำลังจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย Customer Insight เนี่ยมันก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรยังไงไปบ้างแล้วแต่เทรนด์ของโลกเนาะแต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยก็ต้องถามว่าเวลาที่เราทำการตลาดเนี่ย
ถูกต้อง ต้อง ครับ
เราเนี่ยก็ต้องเจาะลึกไปที่ตัวลูกค้านะว่าตัวลูกค้าเนี่ยแบบไหนที่เราดึงเข้ามา
ถูกต้อง ถูกต้อง
ซึ่งคุณต่อก็มีการแยกออกไปนะว่าตัวลูกค้าเนี่ยจะมีอยู่2แบบ
ครับ ครับ
นะฮะแบบแรกก็คือลูกค้าแบบที่ซื้อครั้งเดียว
ครับ
นะกับแบบที่2ก็คือลูกค้าที่ซื้อซ้ำ
ซื้อซ้ำครับ
เนาะคำถามก็คือว่าเราเนี่ยจะเลือกกลุ่มลูกค้าแบบไหนที่จะ
ถูกต้อง
เข้ามาเพื่อที่เราจะทำการทำโปรโมชั่นทำการตลาดอะไรกับเขา
ถูกต้อง ซึ่งไอ้ตรงนี้ผมว่าเป็นตัวแปรสำคัญนะว่าถ้าเราใช้เฉพาะ transaction data เนี่ย
อืม
มันคือข้อมูลที่เป็นปลายทาง นั่นหมายความว่าอะไรครับการที่เราจะรู้พฤติกรรมของลูกค้า มันคือปลายทางไปแล้ว เพราะเขาซื้อสำเร็จไปแล้ว
อืม transaction data ก็คือข้อมูลที่เขาซื้อไปแล้วอะฮะ
ถูกต้องเช่นเขามีการซื้อราคาเท่าไหร่มาซื้อวันไหนอันนี้คือเรียกว่า
ครับ
transaction data แต่สิ่งข้อมูลตรงนี้ ถ้าเราบอกว่าเราอยากเข้าใจ customer insight ได้อย่างเชิงลึกอะ
ครับ
คนคนนี้อาจจะเอาของใส่ตะกร้าเข้าไปอยู่ 5 product
ฮะ
แต่ตอนคำนวณไปคำนวณมา check out อาจจะเหลือแค่ 2 product
อืมเอาออกบ้างเอาเข้าบ้างเอาอะไรอย่างงี้อา
ในตะกร้า ใช่ถูกต้อง ซึ่งไอ้พวกนี้เขาเรียกว่า behavioral data
ครับ
หรือข้อมูลในเชิงพฤติกรรม
อืม
นั่นหมายความว่าอะไรครับถ้าเกิดเราสามารถ find out ได้เลยว่าลูกค้าแต่ละรายเนี่ยที่เข้ามาเนี่ย
ฮะ
เขามีการ เลือกสินค้าอย่างไรบ้าง
อืม
เปรียบเทียบราคาอย่างไรบ้าง compare ราคาอย่างไรบ้าง สุดท้ายเขาตัดสินใจซื้ออะไรต่อหรือเปล่า เราเอาข้อมูลตรงนี้ ไปใช้ในการทำอาจจะทำ remarketing ทำโฆษณากลับไปหาเขา
อืม
หรืออาจจะทำอีเมลแคมเปญอะไรต่างๆ ขึ้นอยู่กับว่าเรามีtactic
อืม
อะไรบ้าง
มันจริงหรือไม่ฮะที่เดี๋ยวนี้เขาบอกว่าเทรนด์ของลูกค้าเนี่ย
ครับ
ในปัจจุบันเนี้ยใช้จ่ายเงินน้อยลง
มันก็จะมีอย่างที่ผมบอกครับว่ามันมี 2 กลุ่ม
อืม
มันจะมีกลุ่มที่อาจจะมาใช้จ่ายแค่ครั้งเดียว one time purchase แล้วก็อาจจะใช้จ่ายลดน้อยลง
ฮะ
ซึ่งมันแน่นอนว่ามันมีกลุ่มพวกนั้นอยู่แล้วนะ เพราะว่าตอนนี้ต้องบอกว่าเศรษฐกิจมันก็มีผลกระทบหลาย ๆ ด้าน
อืม
เราก็ต้องมานั่งดูว่ากลุ่มลูกค้ากลุ่มไหนเข้ามา
อืม
อันนี้คือผมว่ามันต้องเป็น learning อันดับแรกเลย เราเข้าใจลูกค้าเราดีขนาดไหน ว่ากลุ่มที่เข้ามาเนี่ยเขา spending แล้วเขากลับมาดูต่อหรือเปล่า เพราะจริง ๆ บางธุรกิจเนี่ยต้องบอกเลยครับว่า เราจะไม่สามารถอยู่ได้ด้วย one time purchase เพราะอะไรครับ ต้นทุนในการที่หาลูกค้ามันสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับเขาเรียกว่า
อืม
cost per acquisition
อืม
มันสูงขึ้นเรื่อยๆ สมมติเราต้องการลูกค้า1รายเนี่ย จากอดีตเราบอกว่าเราจ่ายเงินที่ 300 บาทเราได้
อืม
แต่ปัจจุบันต้องจ่ายเงินที่ 500 บาทถึงจะได้
ทำไมมันถึงเพิ่มขึ้น
ยกตัวอย่างไปซื้อ Google โฆษณา อย่างเมื่อก่อนเราอาจจะเห็นเลยว่าใน keyword เนี้ยอาจจะมีคนเข้าไปเล่นโฆษณาเพียงแค่ 100 ราย แต่ปัจจุบันพอมันมีความต้องการ
ฮะ
คน search มากยิ่งขึ้นธุรกิจมันมีความเติบโตมากยิ่งขึ้น
คู่แข่งก็มากขึ้น
คู่แข่งก็มากยิ่งขึ้น
อืม
แล้วธุรกิจลักษณะแบบนี้มันคือการ bidding
อืม
หมายถึงว่าใครจ่ายราคาสูง ก็จะไปอยู่ตำแหน่งที่สูงขึ้น
อืม
นะครับ ก็คือส่วนหนึ่งละนะครับ
ครับ
หรือว่าแม้กระทั่งอย่างตัวของโฆษณาที่อยู่ใน Facebook
อืม
ก็เหมือนกันนะครับ เพราะมันมีเขาเรียกว่าอะไรครับ ทุกที่มันจะมี inventory ที่ limit อยู่
อืมก็คือพื้นที่ในการโฆษณาในการเห็นเนี่ย
การเห็น ใช่ ใช่ครับ
มัน limit
มัน limit
อ่า
เพราะฉะนั้นพอ advertiser มันสูงขึ้น มีคนลงไปเล่นมากยิ่งขึ้น
อืม
หรือมีความต้องการสูงขึ้นเนี่ย ราคามันก็จะสูงขึ้นเป็นโดยปกติ
ดังนั้นคุณต่อก็เลยบอกว่าการที่แบรนด์ต่างๆหรือว่าร้านค้าต่างๆเนี่ยตอนนี้จะพึ่งลูกค้าที่มาซื้อแค่
ครับ
one time เนี่ยครั้งเดียวเนี่ยมันไม่เพียงพอแล้ว
ครับ ถูกต้อง
เราต้องทำยังไงก็ได้ให้ลูกค้าเนี่ยสามารถที่จะเข้ามาซื้อซ้ำ
ครับ ครับ
ถูกไหมครับนี่ถามคุณต่อนิดนึงว่ามันมี
แน่
journey หรือว่าเส้นทาง
ครับ
ของลูกค้าเนี่ยเขามี journey ยังไงที่แบบมันเห็นได้ชัดๆเลยไหมว่าเดี๋ยวนี้เวลาลูกค้าคนหนึ่งจะมาซื้อของของเราหรือว่า
ครับครับ
จะมาเห็นโฆษณาเห็นสินค้าของเรากว่าเขาจะไปเดินทางมาถึงจุดที่เขาจะต้องแบบจ่ายเงินหรือว่าซื้อจริงๆเนี่ย
ครับ ครับ
มันมี journey ยังไงบ้างฮะ
อันนี้ต้องบอกเลยครับว่าตั้งต้นที่ตัวลูกค้าก่อน
อืมอืมอืม
เสร็จแล้วเรามาดูเรื่องของ Product Category เพราะบาง Product Category เนี่ยหนึ่งละเขาจะต้องใช้ระยะเวลาในการตัดสินใจ
อ๋อครับ
เขาต้องการ information ในการตัดสินใจ ยกตัวอย่าง สมมุติว่าเราพูดถึงว่าเรากำลังทำผลิตภัณฑ์สำหรับแม่
อืม
เพื่อให้ลูกเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่แบบ no name เลย ไม่รู้จัก
อืมอืมอืม
ชื่อแบรนด์อะไรเลย ช่องทาง TikTok มันอาจจะ
ไม่เพียงพอเพราะว่ามันเร็วอย่างนี้อ่า
ไม่เพียงพอหรือเปล่า ใช่หมายความว่าอะไรครับอย่างเช่นเข้ามาเห็นโฆษณาปุ๊บแล้วซื้อเลยเนี่ย
อืมอืมอืม
มันก็อาจจะได้บางกลุ่มแต่มันอาจจะยังไม่เพียงพอหรือเปล่า
ครับ
เพราะเขาต้องการ information
Product บางตัว
ใช่
มันอาจจะเป็น Product ที่ sensitive หรือคนซื้อเนี่ยต้องการข้อมูลที่มากขึ้นเนาะ
ถูกต้อง เพราะฉะนั้นพวกเนี้ยครับก่อนที่เราจะรู้เลยว่าเส้นทางที่เขาเรียกว่า customer journey เนี่ย เราอาจจะต้องมาลงทุนในการที่บอกว่า
อืม
มีการไปคุยกับลูกค้าไหม ก็อาจจะมีการทำ research
ครับ
มีการเก็บข้อมูล อันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อมูลชุดหนึ่งละที่สามารถทำได้
ดังนั้นก็คือเรากำลังจะบอกว่า customer journey เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันขึ้นอยู่กับ
ครับ
2 อย่าง 1 ก็คือตัวลูกค้า
ต้อง
2 ก็คือตัวสินค้า
ถูกต้อง
พูดง่ายๆว่าจากจุดหมายเนี่ยไปถึงเป้าหมายของเราเนี่ยนะจุดเริ่มต้นไปถึงเป้าหมายของเราเนี่ยมันคืออะไรบ้าง ซึ่ง journey เนี่ยมันจะแตกต่างกัน
ถูกต้อง
โดยเฉพาะสินค้าตัวที่มีราคาสูง หรือว่ามีความ sensitive มากๆ อันนี้เขาก็อาจจะต้องใช้ข้อมูลเพิ่มมากขึ้นใช่ไหม ทีนี้ในฐานะที่คุณต่อเนี่ยอยู่กับข้อมูลมาโดยตลอดนะคุณต่อพอจะบอกได้ไหมว่าธุรกิจที่มีข้อมูลเนี่ย
ครับ
นะจะมีความได้เปรียบมากกว่าคนทำธุรกิจที่ไม่มีข้อมูลยังไงบ้างครับ
อย่างยกตัวอย่างผมทำเว็บไซต์ e-commerce เนี่ย
อืม
เปรียบเทียบนะครับเจ้าของ A กับเจ้าของ B
อืม
เจ้าของ A เนี่ยครับเก็บข้อมูลอย่างละเอียดเลยว่าคนเข้ามาเนี่ยเห็น product ไหนก่อน
ครับ
เหมือนเราไปเดินเข้าไปในร้านเลยเห็นใน shelf เลยแต่ในบนหน้าเว็บไซต์มันรู้เลยว่าเรากำลังดู
อืม
shelf อะไรอยู่ ใน shelf นั้นมี
อืม
product อะไรบ้างเห็นราคาอะไรบ้างแล้วเขาคลิกไปที่หน้า shelf
ครับ
ไปดูหน้า product เขามีการไปคำนวณไปการไปดูเปรียบเทียบเขามีการเข้าไป
อ่า
หาข้อมูลมีการ scroll page ลงมา มีการเลื่อนดูวิดีโอ
อืม
มีการ interaction เก็บข้อมูลทุกอย่าง
แต่ว่าสนใจมากคนนี้
แล้วเราสามารถรู้แล้วว่าใครซื้อไม่ซื้อบ้างมาอีกบริษัทหนึ่ง เก็บข้อมูลแค่บางส่วน
อืม
เช่นอาจจะบอกว่าคนเข้ามาเว็บไซต์100คน
ฮะ
เป็นยอดขายได้ X บาทซึ่งผมว่าบริษัทที่2ก็คือมีการเก็บข้อมูลแค่นี้
รู้ว่าคนเข้ามาแล้วก็มีรายได้เข้ากระเป๋าเท่าไหร่
ซึ่งแน่นอนว่ามันมีความต่างกันยังไงบ้าง use case อันที่2มันคือ transaction data นั่นหมายความว่าแล้วเรารู้แค่ว่าเขาไปถึงปลายทางแล้วสมมติมีคนเข้ามา100คนคุณสามารถปิดการขายได้1คนนั่นหมายความว่าแล้วเราทำอะไรได้ต่อ
ครับ เราก็ทำอะไรไม่ได้
เราก็ต้องมานั่งคาดเดาเอ๊ะฉันเปลี่ยนตรงนี้ดีเป็นเพราะมีเดียดีเป็นเพราะอะไรตรงไหนยังไง
เราก็ได้แต่รอ เออ อืม หรือสินค้าฉันไม่ดีหรือข้อมูลฉันไม่ครบใช่ไหม
ยังไง ใช่ก็ต้องมานั่งเอ๊ะหรือว่าวันนี้ดวงไม่ดีนะ
เออ
หรือว่าวันนี้ยังไม่ได้
ไหว้เจ้า
ไหว้เจ้าอะไรเงี้ยคือแบบ
<laughs> เออเออ
มันก็ต้องมานั่งดูว่าบางทีอะผมมองว่ามันคือการคาดเดาละ
อืม
แต่เจ้าที่เป็นเจ้า A เป็นไง
จะรู้หมดเลย
รู้หมดทุก funnel ตั้งแต่ทุก step เลยตั้งแต่เห็นเลยว่า
อืม
media เข้ามาช่องทางไหน
ครับ
คนเข้ามาเปิดในหน้า shelf เนี่ย คลิกกี่เปอร์เซ็นต์
อืม
นั่นหมายความว่าถ้าคุณบอกว่ามีคนเข้ามา100คนเนี่ย
ครับ
อ่ะ เรารู้แล้วว่าคนคนนี้ คลิกดู product เรากี่คน
อืมแล้วหายไปตอนไหนด้วย
หายไปตรงไหนด้วย
ครับ
แล้วการที่เราหายไปตรงไหนด้วยเนี่ย เราสามารถเอาคนที่เขาเรียกว่า audience กลุ่มพวกเนี้ย เขาเรียกว่า audience พวกเนี้ย
ครับ
ไปทำ remarketing เขากลับมาได้
อ๋อสมมุติว่าเขามาดู รายการสินค้าแล้วมาดูบน shelf เสร็จแล้วเนี่ยปรากฏเขาหายไปเขาออกไป
ใช่ครับ
แสดงว่าเขามีความสนใจอันนี้ผมเดานะเขามีความสนใจ
ถูกต้องถูกต้อง ถูกต้อง
แต่ว่าเขาอาจจะยังเลือกไม่ได้หรือว่าเขาอาจจะมีบางอย่างที่แบบอยู่ดีๆลูกมาเรียกกินข้าวอะไรอย่างนี้เขาก็ลืมไปแล้วเราก็ทำการ
ใช่ ถูกต้อง
remarketing ก็คือไปโฆษณายิง
ถูกต้อง ถูกต้อง
ให้หาเขาใหม่นะฮะ
แค่นี้คือเรื่องของการเปรียบเทียบว่ามีข้อมูลกับไม่มีข้อมูล
สร้างความแตกต่างได้เยอะเลยแล้วก็มิติของการทำการตลาดที่เราสามารถทำได้ต่อจากข้อมูลเนี่ยค่อนข้างมากเลย
ใช่ครับ ถูกต้อง ต้องบอกเลยครับว่า บริษัทที่ เป็น the most powerful มากที่สุดตอนนี้ก็คือเป็นบริษัทที่มี Data มากที่สุด
ทีนี้ถามคุณต่อหน่อยว่าอย่างเมื่อสักครู่เนี่ยเราคุยกันว่าเอ๊ะเป็นแบรนด์ Amazon เป็น Grab อะไรเนี่ยเขาเป็นแบรนด์ใหญ่ๆทั้งนั้นนะทีนี้ถ้าเกิดว่าเป็นสตาร์ทอัพหรือว่าเป็น SME อย่างเงี้ยครับการที่จะเก็บข้อมูลของลูกค้าเนี่ยมันมีเครื่องมือหรือมี tools อะไรบ้างฮะ
ยกตัวอย่างครับผมมองว่าอย่างธุรกิจเนี่ย ไม่ว่าเล็กหรือใหญ่เนี่ย มันเริ่มที่ตรงนี้ครับ mindset ก่อน
อ๋อ mindset ของเจ้าของนะ
เจ้าของก่อน mindset ของเจ้าของก่อนเพราะยกตัวอย่างครับ
ครับ
บางธุรกิจเนี่ย เป็น social commerce แล้วกันคนทักแชทเข้ามา ถ้ามี mindset ว่า ทุกๆการแชทต้องมีการเก็บข้อมูล
ครับ
เช่นกรอกเข้ามาชื่อผู้หญิงผู้ชาย
อืม
กรอกเข้ามาสนใจเรื่องอะไรบ้าง
อืม
อันนั้นคือกระบวนการที่ มองว่าเป็น mindset
อืม
ถามว่าต้องใช้เครื่องมืออะไรที่เสียตังค์ไหม
แรกๆอาจจะไม่ต้องไหม
ไม่ต้องก็ได้เพราะสมมติว่าธุรกิจของคุณมันเล็กมากคนทักแชทมาวันละไม่เกิน100คุณยัง manual ได้ไหม
ใช่อาจจะเก็บใส่พวกExcel spreadsheet อะไรอย่างเงี้ยไหม
Excel Google Sheet อะแทบจะไม่ต้องมี
อ่า
cost เลยอะเพราะพวกนี้มันมีเป็น
ครับ
free tool อยู่แล้ว
อืมอืมอืม
ใช่ไหม พวกนี้ผมมองเลยว่ามันเริ่มจาก mindset ก่อน
อ๋อครับ
หรือแม้กระทั่งอย่างถ้าสมมติเราบอกว่าเราทำเว็บไซต์ e-commerce อ่ะเติบโตขึ้นมาอีกหน่อยเปิดหน้าร้านมีสินค้าสัก100ชิ้น
อืม ครับ
ทำเว็บไซต์ e-commerce เข้ามา เราก็ติดตั้ง Google Analytics
อ่าครับ
ซึ่งข้อมูลเนี่ย Google Analytics ที่ผมพูดไปเมื่อกี้ที่เล่าไปตั้งแต่ตอนเมื่อกี้ คนเข้ามาอ่านคอนเทนต์อ่านจบหรือเปล่าคลิกจาก product เห็น product shelf อะไรบ้างเขาคลิกจาก product นั้นไปดู product ไหนต่อ
ครับ Google Analytics ดูได้ หมดเลย
Google Analytics ดู Analytics ดูได้หมดเลย แต่ต้องกลับมาที่
อ๋อ
mindset ของเราอีก
อืมอืมอืม
ว่าตอนที่เราทำการติดตั้งมันอะ
อืม
เราเก็บข้อมูลครบถ้วนไหม
เก็บครบหรือเปล่า
เก็บครบหรือเปล่าทุกการ interaction ของลูกค้า
อ๋อแต่นั้นจริงๆคุณต่อกำลังจะบอกว่าด้วยเครื่องมือเนี่ยที่เราจะต้องใช้เนี่ยจริงๆมันก็อยู่ใกล้ๆตัวเรานี่แหละอาจจะเป็น
ครับ ถูกต้อง
Google Sheet อะไรแบบนี้ก็ได้หรือแม้กระทั่งGoogle
ถูกต้องถูกต้อง
Analytics แบบนี้ซึ่งก็สามารถใช้กันได้อยู่แล้วนะเข้าไปก็เปิดใช้ได้เลยเนาะ
ถูกต้อง ใช่ ครับจริงๆมันมี free tool เยอะแยะมากมาย
มาถึงคำถามสุดท้ายดีกว่า อยากจะถามคุณต่อว่า คุณต่อมองว่าในครึ่งปีหลัง เทรนด์ของลูกค้าเนี่ยนะฮะจะเป็นยังไงบ้าง
ต้องบอกเลยครับว่าเทรนด์ตอนนี้ เราเริ่มเห็นแล้วครับว่า ทางฝั่งของ Marketing Technology เนี่ย ก็โตขึ้นเรื่อยๆ
อืม
มีเครื่องมืออะไรต่างๆ มาเรื่อยๆนะครับ
ครับ
แล้วก็ความคาดหวังของลูกค้า ก็อย่างที่บอกว่าสูงขึ้นเรื่อยๆ
สูงขึ้นเรื่อยๆ
ลูกค้าตอนนี้ก็เริ่มรู้สึกว่าพอมันมีหลากหลาย channel พฤติกรรมการใช้งานดิจิตอลเนี่ยมีหลากหลายช่องทางมีอะไรต่างๆนานาเนี่ย
อืม
เขาต้องการเรื่องของ personalization โจทย์คือเราบอกว่าตั้งเป้าเลยว่าเราไม่ต้องการให้คนที่เข้ามาเนี่ย มาเป็น one time purchase ซึ่งแน่นอนว่าคุณต้องเปลี่ยน mindset เลยนะครับว่า ถ้าครึ่งปีหลังคุณยังไปโฟกัสที่ one time purchase อยู่เนี่ยธุรกิจคุณอาจจะขาดทุนได้ เพราะอะไรครับ ต้นทุนมันสูงขึ้นแน่นอนอย่างที่ผมบอก
ครับ
และมันจะสูงขึ้น
เรื่อยๆขึ้นไปอีก
เรื่อยๆและปีหน้าด้วยจากอดีตครับ เรามีการใช้พวกที่เขาเรียกว่า third party cookie
อืม
ใช่ไหมเราบอกว่าอดีตเราไม่ต้องมีการเก็บข้อมูลมา เราสามารถไปซื้อข้อมูล third party cookie เวลายิงโฆษณามา
อืม
เราไม่ต้องเก็บเองก็ได้
อืม
เราสามารถไปยิงโฆษณาให้ตรงกลุ่มลูกค้าได้
อืม
แต่ปีหน้าเนี่ยครับ
ครับ
ตัว Chrome เองเนี่ย ก็จะไม่ทำการเก็บตัว third party cookie แล้ว เพราะฉะนั้น
อืม
คาดหวังได้เลยครับว่าปีหน้าเนี่ย ราคา cost per acquisition มันจะสูงขึ้นไปอีก
อ๋อครับ
อาจจะสูงขึ้นไปเป็น มากกว่า 1.2 เท่าก็ได้
อืมอืม
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเตรียมตัวพวกนี้ครับว่าปัจจุบันเนี่ยเรามีการเก็บข้อมูลของเราเองหรือยัง
อืม
ถ้าเราไปพึ่งพา กับ ecosystem ต่างๆเนี่ยมันอาจจะทำให้เราแข่งขันไม่ไหว
อืม
ในปีหน้าด้วยเหมือนกัน
ครับผมโอเคโอ้โหอันนี้ทั้งหมดนี้ก็ค่อนข้าง ทำให้เห็นภาพนะว่าโอ้โหในปีหน้าเนี่ยหรือว่าครึ่งปีต่อจากนี้เนี่ย
ครับ ครับ
ก็จะค่อนข้างดูเดือดทีเดียว
ถูกต้อง ถูกต้อง
ซึ่งสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือการเก็บข้อมูลของเราเอง
ถูกต้องถูกต้อง
แล้วก็ keyword อันหนึ่งที่คุณต่อพูดขึ้นมาก็คือเรื่องของการ personalization
ถูกต้อง ถูกต้อง
นะฮะซึ่งตรงนี้ผมว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนอกจากเรื่องราวของ Customer Insight Trend นะที่พวกเราจะต้องรู้นะครับในการทำธุรกิจเองเนี่ยเราก็ต้องรู้เรื่องราวอื่นๆอีกมากมายด้วยนะครับซึ่ง KATALYST เองนะครับก็พร้อมที่จะเป็นเพื่อนสนิทที่จะมาบอกต่อสาระดีๆให้กับพวกเราชาวสตาร์ทอัพทุกคนนะครับเร็วๆนี้นะครับเรากำลังจะมี Meet Up ครั้งหนึ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นเป็นครั้งแรกนะครับนั่นก็คืองาน Catalyst Talk Meet Up ครั้งที่1นะครับโดยครั้งนี้จะมาในหัวข้อของ ESG นั่นเองนะครับซึ่งในงานนะจะมีทั้ง speaker นะครับมีการ Networking นะครับแล้วก็รวมถึง Opportunity โอกาสดีๆสำหรับเพื่อนๆชาวสตาร์ทอัพที่สนใจในเรื่องของ ESG ด้วยนะครับและในวันนี้นะฮะเราก็ได้เรียนรู้มากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Data นะหรือว่าข้อมูลว่ามีความสำคัญอย่างไรบ้างกับธุรกิจนะครับแล้วก็ข้อมูลของลูกค้าเนี่ยนอกจากว่าเราจะต้องเก็บไว้แล้วก็เก็บให้ถูกต้องแล้วเนี่ยข้อมูลเหล่านี้นะครับยังมีประโยชน์นะในเรื่องของการที่ทำให้เราเข้าใจตัวลูกค้ามากขึ้นแล้วก็ยังมีส่วนช่วยทำให้เราสามารถที่จะขยายกิจการหรือธุรกิจของเราได้ด้วยนะครับและวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณคุณต่อนะครับขอบคุณนะครับ
ครับ
คุณต่อคุณณัฐกรรัตนชัยสิทธิ์นะครับ CEO จาก Predictive นะครับ และสำหรับรายการในวันนี้นะครับ Catalyst Talk นะครับรายการดีๆสำหรับชาวสตาร์ทอัพนะครับสนับสนุนโดย KATALYST by KBank เพื่อนสนิทของชาวสตาร์ทอัพนะครับสำหรับใน EP ถัดไปนะครับเราจะไปพูดกับใครประเด็นไหนฝากติดตามกันนะครับหรือว่าถ้าใครมีคอมเมนต์หรือว่าความคิดเห็นดีๆ อยากให้เราไปคุยกับใครนะครับสามารถที่จะเขียนลงมาในคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับแล้วพบกันใน EP หน้านะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
กสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจ